สวัสดีจ้า วันนี้ยายแดงพามากินข้าวอีกไหมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนค่ะกล้องก็ได้ จ้าก็มีข้าว มีแจ่วปลาอีกไหมเนาะค่ะแจ่วปลาทูจ้ะ นี่ก็ ต้มเห็ดค่ะต้มเห็ดอันอะไรก็เห็ดอัน เห็ดเข็มเห็ดเข็มค่ะเห็ดเข็ม นะอันนี้ข้าวแล้วค่ะเนาะ มาจ้ามา ชิมกันนะ อันนี้ต้มใส่ อันนั้นซื้อค่ะ ต้มใส่น้ำปลาซื้อน้ำปลาเล็กปลาซื้อเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
นี่ผักกันจ่องค่ะ บ้านพี่น้องเอิ้นมาค่ะแต่บ้านยายแดงเอิ้นผักกันจ่องได้ค่ะเด้อ ว่าเอากลางบ่เบิดแล้ว ยังบ่เบิดนะคะเนาะ อันนี้เห็ดเข็มค่ะ อันนี้นั่นเจ้าเวยค่ะเห็ดอัน ผักค่ะ ภาษาเง่านะคะ นี่ครับ ปากเป็ด บัตเกตอะค่ะ ผักอัน เอายายแดงบ่ได้เอิ้นพี่น้องกินข้าว กินมามามาเนาะค่ะเนาะ มาจ้าพี่น้องกินข้าวหมดทุกคนนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะพี่น้อง FC เก่า FC ใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็กินแต่เจ้าของมามามาเนี่ย มามา แจ่วปลาทูคือเก่านะคะ ยายแดงแจ่วบ่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยกินได้หลาย ยายแดงเอาพริกหยวกใส่หลายค่ะ ใช้แช่พร้อมค่ะ ใบนี้ เพิ่นว่าบ่ให้กินได้ค่ะ ยายแดงเอามากินมื้อละใบพอค่ะ ลดความดันพร้อมเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ เอาคมๆค่ะกินได้บ่ได้ดอก ความดันลดว่าซั่นเพิ่นว่า อันเนาะ อันนี้ เห็ดเข็มนี่ต้มใส่น้ำปลาร้าซื่อเนาะค่ะเนาะบ่ใส่หยังหลายดอกใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ หอมแดง ต้มใส่ซื่อๆนะคะ ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กับน้ำปลาร้า แค่นั้นแล้วก็ ปรุงรสก็ใส่แดงค่ะ กินใส่หลายก็แซ่บหลาย ก็ได้มักใส่หลายก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ มามาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องแดงกินค่ะ กินข้าวสวยค่ะ มามามาพี่น้องกินนำกันเด้อเด้อ ยายแดงก็กินมามามาบ่อื่นพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ครับ บ่มีหยังได้ดอกค่ะ ส่วนพี่น้องกินข้าวนำกันซื่อ นะ แล้วก็ อยากให้พี่น้องอยู่รอดปลอดภัยนะกันนะ อย่าให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บมาไกลเด้อค่ะเด้อ มันไกลจากโควิด โรคทุกอย่างอย่าเข้ามาใกล้พี่น้องเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกคน จ้า สู้ๆ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ยายแดงก็บ่มีหยังได้แล้วค่ะ ได้มาก็คือเก่านะ ขอให้พี่น้องเราอยู่รอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าให้มี ความไข้อย่า เว้าผิดไป อย่าให้ไข้ให้หนาวเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัย ให้ชีวิตพี่น้องเราจึงอยู่ดีมีแฮง ให้คุณพระคุ้มครอง อยู่รอดปลอดภัยไปทุกคน คุณพระคุ้มครองทุกคนทุกคนเด้อค่ะเด้อ สาธุ ยายแดงก็เว้าบ่ค่อยเป็นเนาะค่ะเนาะ ถ้ายายแดงทำอะไรบ่ดีก็ขอโทษในตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เว้าบ่ถูกบ่ต้อง มาจ้ามาเนี่ย เห็ดเด้อจ้ะ เห็ดเข็มค่ะ เห็ดเข็ม จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยจ้า ยายแดงตอบคอมเมนต์บ่ทันก็ขอโทษกันด้วยค่ะ คิดว่าสิตอบให้เบิดทุกคนนะคะ แต่ขอสัญญา ก็คงบ่มีอะไรหลายค่ะ ก็บอกพี่น้องว่า จบไปแค่นี้ก็นะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแดงด้วยค่ะ ขอให้พี่น้องเราปลอดภัยนะคะเด้อ